สวัสดีค่ะแม่ป้าพาทำพากินวันนี้ก็จะพามาทำหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นค่ะ วิธีทำแบบบ้านๆเมนูนี้ดีต่อสุขภาพค่ะ ขั้นตอนแรกก็จะขูดหน่อไม้ก่อนค่ะหน่อไม้ก็จะเป็นหน่อไม้ถุง ที่ทำไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะสำหรับเครื่องแกงของเราก็จะมี ตะไคร้พริกแห้งแล้วก็หัวหอมค่ะ ตำให้ละเอียด จากนั้นก็มาเตรียมวัตถุดิบส่วนที่เหลือก็คือหมูสามชั้นค่ะ เอาหมูสามชั้นที่ติดมันน้อยที่สุดค่ะจะได้ ไม่มีมันมากเกินไปนะคะหมูสามชั้นของเราก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือน้ำใบย่านางที่แม่ป้าไปเก็บมาจากนั้นก็เอามาปั่น เอาน้ำเขียวๆออกมานะคะเพื่อนๆนี่ก็คือหน่อไม้ที่เราคั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วจากนั้นก็ใส่เนื้อหมูสามชั้นลงไป แล้วแต่ปริมาณที่ชอบนะคะ จากนั้นก็ใส่เครื่องแกงลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำยะนางที่เราปั่นไว้แล้ว กรองเอาเฉพาะน้ำ เขียวข้นน่ารับประทานมากๆเลยค่ะเป็นพืชสมุนไพรด้วยนะคะ จากนั้นก็คนหรือคลุกเคล้าให้เข้ากัน วัตถุดิบรอบบ้านเราก็จะมีเยอะแยะเลยนะคะหน่อไม้นี่ก็เป็นหน่อไม้ถุงที่เราทำเองค่ะ ใบยะนางก็เก็บเอาจากรั้วข้างบ้านค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะน้ำปลาร้าก็เป็นน้ำปลาร้าที่เราต้มเองนะคะ ใส่ลงไป2ทัพพีค่ะจากนั้นก็ใส่น้ำข้าวค่ะคือน้ำข้าวสารจากข้าวเหนียวนะคะเอาไปตำให้ละเอียดจากนั้นก็มากรองเอาแต่น้ำค่ะ คนให้เข้ากัน หมูก็สุกแล้วหน่อไม้ก็สุกแล้วนะคะเครื่องแกงทุกอย่างสุกหอมเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็เอาผักใส่ลงไปด้วยนิดหน่อยค่ะผักที่ว่านี้ก็คือยอด ฟักทองนะคะเพื่อนๆยอดฟักทองหรือว่าดอกฟักทองค่ะลอกเอาเปลือกออกก่อนจากนั้นก็เอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็เอาลงมาหมกใส่หมูสามชั้นใส่หน่อไม้แบบนี้ละค่ะอร่อยมากๆเลยนะคะค่ะพอทุกอย่างสุกเรียบร้อยดีแล้วแม่ป้าก็จะใส่ใบแมงลักลงไปค่ะเพื่อนๆจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะให้ผักทุกอย่างสุกดี ทำแบบบ้านๆอร่อยมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะจากนั้นก็มาเทใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะได้เป็นถ้วยใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆ ทานได้ทั้งวันเลยค่ะอร่อยมากๆค่ะกินกับข้าวเหนียวร้อนๆเข้ากันดีค่ะ